เป็นเรื่องที่น้ำหวานโปรดมากในดวงใจโปรดที่สุดโปรดตลอดกาลและโปรดตลอดไปนะคะ ข้อแม้เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือคุณนิ้วดำขอให้น้ำหวาน <laughs> ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะน้ำหวานก็มีความตื่นเต้นมากนะคะที่จะมาพูดถึง ซึ่งทุกคนอาจจะรู้กันไปแล้วนะคะ จากปกคลิปหรือจากชื่อคลิป แต่ว่าน้ำหวานจะขอพูดอีกทีนะคะว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ANEL and Storyteller นักเล่าเรื่องตาบอดกับมาเฟียนิทรานะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นของคุณนิ้วดำหรือว่านิ้วดำ underscore blackfinger นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ติดตามน้ำหวานมาแล้วจากคลิปก่อนๆหรือว่าดู คิว แอนด์ เอ มานะคะ ก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น้ำหวานโปรดมากในดวงใจโปรดที่สุดโปรดตลอดกาลและโปรดตลอดไปนะคะ คือชอบมากเรื่องนี้ แล้วก็ติดหนึ่งในสาม favorite นิยายของน้ำหวานด้วย สิ่งที่ทำให้น้ำหวานตัดสินใจอยากมารีวิวเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งแน่นอนว่าน้ำหวานชอบอยู่แล้วใช่ปะและสองนะคะก็คือล่าสุดเนี่ยมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์ในคลิปนิยายของน้ำหวานนะคะ เป็นอันที่น้ำหวานรีวิวแบบสั้นๆของอันนี้นะ เป็นคลิปที่แนะนำนิยายวายสามเรื่องที่ต้องกลับไปอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรแบบเนี้ย น้องเขานะคะบอกมาว่านิยายเรื่องนี้ตอนนี้เขาขายกันในราคาเป็นหมื่นแล้วค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดค่ะหมื่นหนึ่งซึ่งน้ำหวานไม่แน่ใจว่าน้องเขาไปหาเจอจากไหนว่าใครเขาขายหมื่นหนึ่งนะ แต่ล่าสุดที่น้ำหวานเห็นน่ะก็คือประมาณ หกพัน เออ หกพันเจ็ดร้อย อะไรแบบเนี้ย และถ้าใครยังไม่รู้นะคะว่าทำไมนิยายเรื่องนี้เขาถึงราคาขึ้นแบบนี้ ก็เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเขาไม่มีขายแล้ว ไม่มีให้อ่านออนไลน์นะคะ แล้วก็ไม่ตีพิมพ์เพิ่ม ส่วนตัวน้ำหวานเนี่ยก็ได้นิยายเรื่องนี้มาในราคา สี่พัน บาทนะคะ ซื้อจากมือสองด้วยนะ แต่เนื่องด้วยนั่นแหละค่ะ คือเราชอบมากจริงๆนะคะ ก็เลยต้องซื้อมาเก็บไว้ในอ้อมอก <laughs> อ่ะด้วยเหตุนี้นะคะที่มันหาซื้อไม่ได้แล้ว อ่านออนไลน์ไม่ได้แล้ว แล้วก็ราคาที่ขายตอนนี้ก็สูงมากๆ น้ำหวานก็เลยยิ่งอยากเผยแพร่นิยายเรื่องนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ฟัง เราจึงมีการไปถามคุณนิ้วดำนะคะ ก็ทักเข้าไปในเพจเขานั่นแหละว่าเออคุณนิ้วดำคะเรารู้แล้วนะคะว่า ANEL เนี่ยเขาไม่เผยแพร่แล้ว แต่ขออนุญาตไปทำรีวิวใน YouTube ได้ไหม เนื่องจากเขาไม่เผยแพร่แล้ว น้ำหวานก็ไม่รู้ว่าถ้าน้ำหวานมาทำโดยไม่บอกเขาเลยเนี่ย เราจะโดนอะไรหรือเปล่า จะโดนฟ้องไหม เพราะว่าช่วงนี้ข่าวฟ้องกันเยอะเหลือเกิน <laughs> แต่ว่านั่นแหละเราก็ทักไปนะคะ เพื่อความสบายใจของนักเขียนแล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วย ใจหนึ่งนะคะน้ำหวานก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจะถูกปฏิเสธเขาอาจจะไม่ให้เราทำแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณคุณนิ้วดำมากๆนะคะว่าเขาเนี่ยอนุญาตให้น้ำหวานทำค่ะ เขาก็ตอบกลับมาว่าตามสบายเลยค่ะทำแบบละเอียดได้เลยทำตอนพิเศษเลยก็ได้แบบไม่ว่ากัน ข้อแม้เพียงอย่างเดียวที่คุณนิ้วดำขอให้น้ำหวานทำนะคะก็คือต้องย้ำว่านิยายเรื่องนี้ยุติการเผยแพร่แล้วเนื่องจากผิดลิขสิทธิ์นิทานนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะไม่มีวัน rewrite หรือตีพิมพ์เพิ่มหรืออะไรก็ตามนะคะไม่มีทั้งสิ้นมันก็จะกลายเป็นนิยายที่กลายเป็นตำนานอยู่ในใจคนเราตลอดไปนะคะซึ่งหาซื้อไม่ได้แล้วแต่ว่าจุดประสงค์ที่น้ำหวานมาทำคลิปนี้นะคะเพราะอยากจะบอกเรื่องนี้แหละและเพื่อเป็นการทำตามคำขอของนักเขียนนะคะในคลิปต่อๆไปที่น้ำหวานจะรีวิวเนี่ยอาจจะต้องย้ำเรื่องนี้เยอะนิดนึงยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญแล้วก็โปรดรับทราบไว้ตรงนี้ด้วยนะคะและการรีวิวที่น้ำหวานจะทำเนี่ยน้ำหวานจะทำแบบละเอียดแบบเป็นหนึ่งตอนหนึ่งตอนไปเลยนะเนื่องจากเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะและดูสิมันหนามากๆนะคะทำให้น้ำหวานไม่อยากแบบรีวิวเหมือนนิยายปกติอะเพราะว่าเราชอบเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยทำให้นั่นแหละก็อยากทำให้มันละเอียดละเอียดเป็นหนึ่งตอนหนึ่งตอนไปเลยนะคะก็อาจจะเป็นคลิปละหนึ่งตอนคลิปละหนึ่งตอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันที่จริงน้ำหวานก็มีความคิดด้วยว่าอยากอ่านแบบอ่านให้ทุกคนฟังไปเลยนะคะเป็นเหมือนแบบนิทานเสียงหรืออะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าทางเราก็ได้ไปถามคุณนิ้วดำนะคะว่าเขาสบายใจไหมแต่เออเขาก็ไม่ค่อยสบายใจให้ทำเนาะและคำเตือนนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยรู้รายละเอียดของนิยายเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นสาย เอส เอ็ม นะคะแล้วก็ค่อนข้าง dark ค่อนข้างแบบน่ากลัวมีแบบเนื้อหารุนแรงถ้าใครไม่ชอบแนวนี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวคุณเนาะแต่ถ้าใครที่รู้จักน้ำหวานแล้วรู้แนวทางนิยายน้ำหวานเนี่ยแบบ เอส เอ็ม โหดร้ายยังไงอะและเราก็เป็นแนวเดียวกันเนี่ยนิยายเรื่องนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคุณมากๆค่ะทุกคนก็เหมาะที่จะมาฟังยังไงก็รอฟังกันด้วยนะคะและเพื่อการตัดสินใจนะคะว่าอยากฟังต่อหรือไม่ฟังต่อนะคะเดี๋ยวน้ำหวานจะอ่านแบบข้างหลังให้ฟังเนาะว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างอันนี้เป็นของเล่มหนึ่งนะคะชายคนหนึ่งเฝ้าถามตัวเองว่าเขานั้นเกิดมาเพื่ออะไรเนื่องจากหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้เขาจึงหันไปถามคำถามนี้กับเหยื่อน่าเสียดายทุกคนที่ได้ยินคำถามนี้ภายหลังกลับถึงแก่ความตายเขาถามคำถามกับเหยื่อรายแล้วรายเล่าก็ยังไม่พบคำตอบที่ต้องการใครกันที่จะให้คำตอบแก่เขาได้คำถามนี้จะหยุดลงที่คำตอบของใคร และเล่มสองนะคะโบสถ์คือที่พึ่งพิงญาติเพียงคนเดียวที่เขามีคือบาทหลวงซึ่งรับอุปถัมภ์เขาไว้วันหนึ่งอันตรายคืบคลานมาพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดการสูญเสียที่น่าเจ็บปวดผู้ชายคนหนึ่งมาถามคำถามกับเขาหลังลงมือฆ่าบาทหลวงอย่างไร้ความปราณีเหลือแค่หนึ่งชีวิตที่พิการตาบอดและเกมคำถามแลกชีวิต ฮัลโหลแค่อ่านเท่านี้นะก็ทำให้แบบเลือดความ เอส เอ็ม มันแบบสูบฉีดมากๆความแบบกระหายนี้นะคะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ก็รอติดตามกันได้นะคะส่วนคลิปนี้น้ำหวานหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย